เคยสงสัยไหมว่าเพราะอะไรทำไมถึงฝรั่งเนี่ยมาเรียนที่ประเทศไทยแล้วก็คือเรียนที่มกรุงเทพนะครับทุกคนแต่วันนี้แฮทจะมาเปิดเผยความลับทุกอย่างของมกรุงเทพให้ทุกคนมารับฟังกันนะครับคือแฮทเนี่ยจะรีวิวแบบว่าไม่เกรงใจใครเลยนะครับทั้งที่เราสามารถไปเรียนที่ต่างประเทศถูกต้องไหมครับเราอะตัดสินใจที่จะมาเรียนที่ Bangkok University International หรือว่านานาชาติของมกรุงเทพนั่นเองนะครับทุกคนเรียนมาปีหนึ่งแล้วอ่ะมีหลายอย่างที่จะรีวิวนะครับจริงๆก็คือตึกนิเทศเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงหอสมุดของมกรุงเทพนะครับทุกคนอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับซึ่งเรากำลังจะเดินผ่านตรงนี้เองนะครับแต่ว่าแฮทก็จะบอกว่าคือต้นไม้ยังเยอะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือมันทำให้เราแบบรู้สึกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ละวันที่เราเข้ามาเรียนนะครับนี่ครับคาบที่เรากำลังจะไปเรียนนะครับทุกคนเป็นคาบหนึ่งที่สนุกมากๆแล้วก็สำคัญมากๆแล้วถ้ามาสายคุณจะโดนแน่นอนครับทุกคนและวันนี้เป็นไงครับผมมาสายนิดหน่อยนะครับ <laughs> ไปดูว่าห้องเรียนของเราเป็นยังไงบ้างครับทุกคนไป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  คืออันนี้มันจะดูเหมือนเป็น production ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้คือห้องเรียนของเรานั่นเองนะครับทุกคน What's up bro?
What's up, bro?
มาสายนิดหนึ่งขอโทษ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปทำหน้าที่ของเราให้ดีครับ อาจารย์เขาอยู่ข้างบนอยู่ในสตูนะครับทุกคนเขาขอโทษนะครับอาจารย์มาช้านิดหน่อยนะครับ เออรู้เลยว่ายังไงก็โดนด่าครับทุกคน <laughs> The third camera is ready. Can you hear me? Hello? Yeah, I got it. I'll adjust the picture. Oh, is that better? Perfect. แต่ว่าคือจะบอกว่าอันนี้คือระดับห้องเรียนของมกรุงเทพก็คือว่าเราอะจะเป็นสตูดิโอครับทุกคนเราก็ต้องถ่ายเราก็ต้องทำเราก็ต้องคิดคอนเทนต์ทำทุกอย่างนะครับเหมือนทำงานจริงเลยนะลงมือทำครับทุกคนนี่คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับ Why do you like learning at Bangkok University?
Because I can enjoy the diversity of culture here.
Oh. And then do you like being a camera person?
I kind of like to.
Where are you from, by the way?
I'm from Vietnam.
Vietnam?
Mm.
That's awesome. How do you say hi in Vietnam?
Xin chào.
Xin chào.
Yeah.
Xin chào. How do you say bye?
Tạm biệt.
Tạm biệt.
Yeah.
Tạm biệt.
Your pronunciation is really good. <laughs> Yeah.
Thanks. It's because I can speak Thai นิดหน่อย
Oh, yeah, because Thai and Vietnamese kind of the same.
<laughs> Really? Is it close?
Yeah. The language is kind of the same.
Maybe I'll have to learn Vietnamese next. โอเคครับเวลาของเราข้างล่างหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยอาจารย์ข้างบนก่อนนะครับทุกคน <coughs>
So
มาเลยครับทุกคนเขาเริ่มถ่ายกัน
gone.
แล้วครับดูครับดูครับ
Okay, camera two, right? Yeah. Oh, what camera are you? One or two? Two. So what you're gonna do is stay still. Three, two.
อันนี้ข้างบนที่เราเห็นอยู่ เขาก็ถ่ายกันอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับทุกคน เท่มากครับ production ของจริงของแท้เลยครับทุกคนไม่ใช่ของปลอม แล้วนี่ครับทุกคนก็จะเป็น อันนี้คือเราเป็นโปรดิวเซอร์เลยใช่ไหมฮะ
เป็นโปรดิวเซอร์เป็น switcher
เอาเป็น switcher เลยครับ
เป็น switcher
ก็เป็นหน้าที่ที่ใหญ่นะครับ อันนี้ปีอะไรครับ baby ปี2เหมือนแฮชใช่ไหมครับ
ปี3ค่ะ
เอ้ยปี3สวัสดีครับรุ่นพี่ขอโทษทีเข้าใจมาตลอดว่าเขาเป็นที่ปี2ครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหกดดันไหมครับที่ต้องเป็นบอร์ดนะครับ
เออ very hard นะ
very hard
very hard จริงๆกระเทยงงมากเลย
กดดันแต่เป็นประสบการณ์แบบ <laughs>
<laughs> กระเทยงงเพราะว่า switch very fast fast เหรอ
แต่คือแบบเป็นประสบการณ์ที่หาจากที่อื่นก็ไม่ได้แล้วนะครับ จริง ๆ แล้วอ่ะ
มันมาได้จริงค่ะอืม
ใช่ไหมฮะ นั่งเรียนก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องลงมือทำครับ
อืม
จะบอกว่าถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวเราก็จะติด F ไปด้วยกันนะครับ
อ๋อจะเสีย F ได้อะปี5แล้ว
แต่เดี๋ยวแฮทจะขอตั้งใจเรียนก่อน เพราะว่าคือเรามีหน้าที่ที่ต้องทำจริงๆครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในห้อง sound แล้วนะครับเรียบร้อยคือทุกคนแฮทจะบอกว่าถ้าเราเงียบคือมันจะเงียบไปเลยคือแบบว่าอย่างเงี้ย คือได้ยินเสียงหัวใจเต้นนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่เคยเข้าบรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ Yo, what's up, bro?
Hi, bro.
Yeah. <laughs> Testing 1 2 1 2 ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ โอเค นี่เคยดูปะ TikTok กันนั้นนะดุดันไม่เกรงใจใคร นี่เป็นไงเป็นไง ได้ไหมได้ไหมมา ลองอีกรอบหนึ่งดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เอ้ยได้ได้อะโอเค ได้ยินได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เลยเพื่อนก็ลอง testing testing นะครับดุดันไม่เกรงใจใครขอรอบนึงครับ ไหน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ได้แค่นี้ถามจริง ขอดูกว่านี้อีก
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ขออีกรอบหนึ่ง มาเสร็จแล้วครับเรียบร้อยส่งงานครับให้อาจารย์จบ เรียนในห้องสตูเสร็จแล้วเด้อเดี๋ยวต่อไปเราจะมีอีกคาบหนึ่งที่ต้องรีบไปเรียนนะครับ ก็คือมันจะเป็นวิชา The Art of Speaking นะครับก็คือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นวิชาหนึ่งที่ฮัทชอบเลยนะครับ จริงๆอ่ะตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวเจอกันเอาแล้วจ้าเจอเพื่อนเราเด้อ nurse นะครับคุณ nurse อันนี้คือคาบอะไรอะที่เราจะไปเรียนจำได้ปะ
คาบต่อไปเป็นคาบเกี่ยวกับ
มึงจำไม่ได้มึงจำไม่ได้ <laughs> มึงจำไม่ได้
นิเทศ
ไม่ก็เออก็
ก็เกี่ยวกับนิเทศ
มันก็ต้องเกี่ยวกับนิเทศอยู่แล้วเราก็เรียนนิเทศสิซึ่งจะเป็นคาบหนึ่งที่ก็สำคัญนะแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันขนาดเราเป็นคนอเมริกาก็คือเหนื่อยต้องพูดภาษาอังกฤษ
คนไทยพูดไทยยังไม่ชัดเลยกูก็เหนื่อยค่ะ
อ้าว
อย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยกูก็พูดไม่ชัดค่ะฮัลโหลจริง
จริงปะ
ค่ะ
Hello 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 what are you doing อันเนี้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนเถอะตั้งใจเรียนเนาะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเรามาตรงเวลาเสมอ
มึงจะมาตอแหลวะเรามาใส่นิดนึงนะครับ
ไม่สาย
สตรออย่ามาสตรอนะ
โอเคปะ อาจารย์ยังไม่มา
The audience listen to you, a massive number of people.
อันนี้ครับทุกคนก็คืออาจารย์ที่รักของเรานะครับผม อาจารย์
Hello.
Who's your favorite student?
It's supposed to be you or no?
Yeah, it's supposed to be me. Is it me? Is it me?
Okay. Yeah, you can. You can be my favorite.
Really?
Yeah, of course.
You promise? Ajahn, you're from Thailand, right?
I'm from Thailand.
Why is your English so good?
I got a chance to study and graduate from UK. Yeah, huh?
That's awesome. That's way cool. So my question to you is, should people study at Bangkok University or no?
Of course.
I mean, especially at BUI.
Of course.
Uh-huh.
First of all, you will experience lot diversity of culture and friends.
Because we're... Thank you so much อาจารย์
Thank you. Bye bye.
We'll see you นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
See you ค่ะ <laughs> Bye.
Bye
Bye bye.
ถ้าพูดจริงๆนะคือเราก็รักอาจารย์คนนี้มากๆ เขาเป็นคนหนึ่งที่สนุกมาก ใช่ไหมจิมมี่
ใช่แล้ว
เอาจริงๆเขาสนุกใช่ป่ะสนุกแบบสอนสนุกสนานเลย
จริงจริงจริง
แต่เดี๋ยวต่อไปนี้ครับเราจะไปกินข้าวกันเพราะว่าหิวข้าวหิวข้าวยัง
อยู่แล้วอยู่ตั้งนานแล้ว
ไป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 หิวตั้งนานแล้ว วันนี้ก็ลองกินนะหน้าเป็ดหมูกรอบนะครับ ก็ของดีอะเนาะเออของอร่อยอะแซ่บบ่
สุดๆแม่
สุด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 เพื่อนไม่ไหวเพื่อนไม่สบายไหนไหนไหนเจมี่เป็นไงแซ่บบ่ <laughs> โอ้ยเกลียดคนนี้สุดๆเลยว่ะเออเดี๋ยวขอกินข้าวเสร็จเด้ออันนี้คือตัวตึงนะครับของมกรุงเทพนะครับ ชื่ออเล็กซ์นะครับทุกคน
ฉันกูไหน
ว้า
<laughs>
อะไร
สวัสดีครับสบายดีไหมมีแฟนหรือยัง
อ่าฮะ มีแฟนแล้วยัง
นิคอนดัน
อ่าฮะสุด
นิคอนดัน it's Chinese
อือฮึ
นิคอนดันชาวนิมา
I have a question for you.
Yeah.
This is your first year at Bangkok University.
Yeah, first year.
How do you like it?
I love it, dude.
You love it?
Yes, I love it.
Tell the people why they should come and learn at Bangkok University.
Bangkok University because people, it's all about the people.
Yeah.
I mean, I love the lecture about digital photography because it is
Uh-huh. Oh yeah. Is that with Ajahn Mike?
yeah, with John Mike.
Isn't that a great class, isn't it?
Yeah, it's great. It's great.
He's really like hands-on too.
I mean, it is the best one which I have right now.
Yeah.
Yeah.
Do you like it because like why do you like it? That's my question.
I like because it's very hard to study with John Mike.
It's very hard.
Yeah, because he's very strict.
Yeah, no, he is. Yeah, he doesn't make it easy, that's for sure.
And I like it.
นี่ครับน้องๆก็เจอฝรั่งอีกคนนึง เดี๋ยวเราลองถามดูว่าเขามาจากที่ไหนอะไรยังไง Where are you from?
เป็นคนอังกฤษครับ
คนอังกฤษ
ใช่ครับ
แต่พูดไทยได้
พูดได้ชัดคล่องเลย ภาษาใต้ก็ได้
ภาษาใต้ก็ได้นะลองพูดมาดิ
สวัสดีครับผมพีเจนะครับ
เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
สาวสาวสาวทักมาจีบได้
โสดปะ
<laughs> โสดมากๆเลยครับตอนนี้
อันนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อคืออาทิตย์ที่แล้วกูเห็นมึงเนี่ย เดินกับผู้หญิง
ยัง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 
จับมือไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงมาเรียนที่มอกรุงเทพอะถามก่อน
ใช่ครับ มาเรียนมอกรุงเทพเพราะว่าเรื่อง connection เรื่องแรกอยู่แล้วแล้วก็ผมเรียนภาคไทยก็เรียนนิเทศเรียนอีเวนต์
อ๋อ เอาอันนี้เรียนชักไทยอะ
ใช่ครับ
สาระ
สาระ
เราก็เรียนภาคอินเตอร์
จริงจังเจโจ้
โอ้โห จริงจังเขาไม่ได้จริงโจ้นะครับทุกคนสุดยอดและ
ใช่ครับก็เรียนนิเทศเรียนอีเวนต์
อันเนี้ย ว้าว เรียนภาคไทยด้วย
ใช่ครับ
เราก็เรียนอินเตอร์ คนนี้เขาก็เรียนภาคไทยวันนี้นับถือเลยนะ คือบอกก่อนว่าคือแบบโคตรเท่เฟี้ยวเลย
ขอบคุณครับ <laughs> ก็
เราเรียนภาคไทยก็คือแบบฟังรู้เรื่องใช่ปะ
ใช่ครับเพราะว่าผมแบบเรียนศึกษาที่โรงเรียนไทยมาก่อนไง
อ้าว
อยู่แบบ
มันก็เลย
มปลายก็อยู่โรงเรียนไทยด้วย
ทางนั้นถามก่อนอันไหนมันจะท้าทายกว่า
ครับ
ถ้าจะเรียนอังกฤษหรือว่าเรียนเป็นไทย
อังกฤษน่าจะง่ายกว่า keyword main word ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็แบบเราก็เข้าใจเอา
ก็ถูกก็ถูก เขาก็จะใช้พวกทับศัพท์อยู่แล้วเนาะพูดถึงนะคือน้องเนี่ยเขาทำ
ใช่ครับ
TikTok นะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ตึ๊บถ้าจะมาเรียนที่มกรุงเทพคือแบบจะมีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคน พูดได้เลยว่าคือแบบมกรุงเทพเป็นที่ที่เหมาะมากกับการทำอินฟลูเอนเซอร์ครับ
โอ้ เหมาะ ใช่ครับแล้วก็ส่วนคนที่ยังไม่ได้เริ่มแบบยังไม่ได้เป็น
จริง
influ หรือว่ากำลังเริ่มผู้ติดตามไม่เยอะอะไรมีแบบผมรู้สึกว่ามามอกรุงเทพยังไงก็ผู้ติดตามก็เพิ่มยังไงก็เริ่มได้เพราะว่าแบบ
ชัวร์
connection ก็เยอะแล้วก็ทุกคนก็ friendly ที่นี่ไม่มีใครแบบ
ใช่ใช่ จริง
อะไรแบบ
ไม่มีใครถือตัว
ใช่ครับ
อย่าลืมใจเราด้วยนะครับ ที่ออกคลิปนี้นะ
หลังนี้ พร้อมเพย์
ใช่ 200,000นะ200,000นะ 200,000นะ
โอเค <laughs>
คือถ้าพูดตรงๆนะหลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมถึงฝรั่งนะครับทั้งทีเป็นคนอเมริกาเลยนะ จะตัดสินใจที่จะเรียนที่ประเทศไทยหรือว่าเรียนที่อื่นๆที่ไม่ใช่อเมริกาใช่ไหมครับเพราะว่าคือแบบอเมริกาเรื่องมหาวิทยาลัยค่อนข้างจะดังอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดตามตรงเรารู้สึกว่ามกรุงเทพมันคือดีกับเราจริง ๆ นะครับ เนื่องจากว่าการที่แฮชเรียน IMI หรือว่า Innovative Media Production นะครับคือเราก็จะได้แบบมีโอกาสที่จะลงมือทำหลายๆอย่างไม่ใช่แค่นั่งเรียนอย่างเดียวนะครับ คือเราก็จะมีโอกาสที่จะลงมือทำก็คือลองพลาดลองถูกบ้างอะไรอย่างงี้ครับทุกคน ใครที่อยากจะทำ YouTube TikTok Facebook IG หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ คุณควรที่จะคิดที่จะมาเรียนที่นี่ เพราะว่าหลักสูตรที่เนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับเรื่องพวกนี้นะครับทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ IMI นะครับเขาก็จะมี double degree นะครับ หรือว่าเอาง่ายๆ เรียนที่นี่ 3 ปี แล้วก็คือเรียนที่ต่างประเทศก็คือที่ออสเตรเลีย 1 ปีนะครับทุกคน แล้วเราก็จะได้ดีกรีจากทั้ง 2 มหาวิทยาลัย คุณก็ได้ดีกรีจากออสเตรเลียนะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่โคตรเท่ ก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนต่อแฮชก็แนะนำเลยนะ มาเรียนที่มกรุงเทพครับ มาเรียนกับแฮชเลยครับทุกคน นี่ครับ1 ล้าน subscribe เมื่อไหร่ พ่อแม่แฮชจะมาเที่ยวไทย แล้วเขาก็จะมาเที่ยวมกรุงเทพด้วยเด้อเดี๋ยวพาเขามาเที่ยวบ้างครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ